ชาวจีนเขาจะกลับมาท่องเที่ยวที่ไทยแล้วนะครับ
อืม
หลังจากที่
<chuckles>
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแห่งชาติของจีนเนี่ยประกาศเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะกลับมาให้บริการหนังสือเดินทางกับชาวจีนที่ต้องการจะเดินทางไปต่างประเทศถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
ค่ะ สองปีแล้ว อืม คือเขาบอกพอข่าวออกครึ่งชั่วโมงเท่านั้นอ่ะ
อืม
ยอดคำค้นเนี่ยปุ๊บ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 
แปด สถานที่ในไทยที่เขาอยากจะไปเที่ยวอ่ะพี่กเนตอันนี้น่าสนใจ
เออเขาจะไปไหนกันบ้าง อันดับที่หนึ่งเนี่ยนะคะ พระบรมมหาราชวัง อันดับสองพิพิธภัณฑ์ช้างสามเศียรสมุทรปราการ
อันดับสาม
อันดับสามตึกมหานครสกายวอล์คคิงพาวเวอร์ส่วนอีกที่หนึ่งเอเชียทีคที่คนจีนเข้าไปเขาชอบไปดูคาบาเร่กัน
อืม
อันดับห้าใบหยกสกายทาวเวอร์กทม
ตึกใบหยก อันนี้ผมเคยไป
อันดับหกก็คือสวนสนุกดรีมเวิลด์ปทุมธานี
โอ้นี่ผมเคยไปตอนเด็กๆ
อันดับเจ็ดค่ะ Golden Dome Cabaret Show รัชดาภิเษกกรุงเทพ อันดับแปดคือสยามโอเชียนเวิลด์กรุงเทพ
ก็ลองดูนะ อาจจะเป็นโปรแกรมท่องเที่ยวช่วงปีใหม่สำหรับคุณผู้ฟังก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ